ครับสวัสดีตอนเช้าของวันที่สามสิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งละเอียดและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางคอกันครับสำหรับเช้ามื้อนี้ทางคอก็มีงัวแม่ทองมาเปิดแบ่งพีแบ่งน้องนะครับพี่น้องครับเอาแม่แรกนี้ก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่เหลืองแดงนี่เป็นแม่สาวทองแรก ท้องสามเดือนทับตัวพอบามันมาได้ครับพี่น้องครับความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ นี่ครับตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับอายุขั้นสามเดือนได้ครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ทางคอกเปิดอยู่สามหมื่นสามพันได้ครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพันครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจูงออกมาให้เมืองไทยครับ มาลงไหมยังพี่เนาะ นี่ครับเห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ เป็นเชือกครับผูกได้ล่ามได้ครับพี่น้องครับบ่ฟุดบ่ฟัดครับ นี่ครับ สามหมื่นสามพันเลยครับแม่นี่ครับทางคอกประกันทองให้ สามเดือนครับพี่น้องครับ ครับกงหางใหญ่ๆครับพี่น้อง เห็นกันชัดๆครับ มาเมืองแม่ที่สองครับ นี่ครับเป็นแม่ทองลูกตัวที่สองทับตัวพอว่ามันมาเฮือนนะครับพี่น้องครับตัวเศร้าทองเรียบร้อยแล้วอายุขั้นสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบด้วยครับพี่น้องครับทางคอกเปิดอยู่สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพันตำนี้ของแม่นี่ก็เป็นลำปีมาหน่อยหนึ่งครับเศร้าได้เป็นปีแล้วครับพี่น้องครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยหายเป็นปกติแล้วครับพี่น้องครับทางคอกก็ยังทำวัคซีนลำปี ฉีดยาขาพยาธิยาบำรุง ให้เรียบร้อยทั้งสองแม่ครับนำไปเลี้ยงแบบได้สบายใจเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับในหัวทองไปเลี้ยงราคา เบาๆครับ ราคางัวสาวครับ งัวทองราคางัวสาวเลยย่ำเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองแม่ทางคอกเปิดอยู่หกหมื่นสามพันครับหกหมื่นสามพันต่อรองได้นะครับพี่น้องครับต่อรองได้ นี่ครับ กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับจะโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรหรือตามตกลงกันหรือไกลก็นั่นทางคอกก็ส่งได้ครับพี่น้องครับว่าจะโทรมาพูดคุยกันถ้าอยากได้อีหลีครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดกาตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวทางคอกเป็นงัวต้นน้ำเด้อครับพี่น้องเป็นงัวต้นน้ำราคาบ่แพงครับพี่น้องครับ ให้เกษตรกรมือใหม่นักลงทุนจับต้องได้ครับพี่น้องครับให้มันมีกำไรกันทุกคนครับ นี่ครับเพราะว่าทางคอกก็บ่ได้เอากำไรอย่างหลายเด้อครับพี่น้องครับเน้นแบ่งพี่แบ่งน้องครับ ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับกฎกติกาของทางคอกจะโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันครับ ถ้าพี่น้องโทษตัวทีหนึ่งนี่ขาดทุนเลยครับทางคอกขาดทุนเอาเอาว่าฝืนเลยแหละครับ เพราะว่าทางคอกบ่ได้เอากำไรหลายครับพี่น้องครับ โทษตัวไปปุ๊บหนึ่งน่ะค่าน้ำมันครับพี่น้องครับสองค่ากับข้าวกับน้ำค่าจีปาถะต่างๆครับ มันย่อมมีค่าใส่ใจการเดินทางครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าพี่น้องจะได้อีหลีโทรมาหาผมนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับแม่นี่สามหมื่นสามนะครับพี่น้องครับทองสามเดือนประกันทองให้สามเดือนครับ นี่ครับ แม่นี่สามหมื่นสองประกันทองให้สี่เดือนครับพี่น้องครับ ยกสองแม่นี่หกหมื่นสามพันต่อรองได้นะครับพี่น้องครับต่อรองได้ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ทางข้อก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้อยๆคอกน้อยๆมีงัวทางเลือกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมครับพี่น้องครับ ไปหาเลาะมองหมองอื่นคักแล้วละ แต่ว่างบบ่ถึงเพิ่น มาของนี่ครับพี่น้องครับมีงบเท่าใดมาคุยกันครับ พ่อแบ่งใดก็สีแบ่งครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ